สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มาพบกับผมครับบ่าวสกลคนสว่างแดนดินครับ
แม่นบ่วะ24วะ24 24
วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 2564 พี่น้องเป็นวัน จันทร์เนาะแต่ว่าทีมงานฟาร์มไก่ครับได้ โอ้ยก็บอกว่าได้หยุดดอกเดี๋ยวมีงานพิเศษพี่น้องแต่ว่านี่ให้มาเบิ่งนี่ลักๆมื้อนี้ครับเมนูก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นเมนูของ เชฟหนึ่งครับมื้อนี้ เอาอันทองๆอันลบน้อยของทองเอา ครับมื้อนี้เชฟหนึ่งแล้ว เห็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูเมื่อวานที่เพิ่นได้ ชำแหละหัวหมูครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ นี่ก็เป็นเส้น กินก๋วยเตี๋ยวลงไว้อยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เนาะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ไอ้ของผมตีอ้วน
นี่ครับ เนี่ยน้ำซุปโอ้ยมาดูพี่น้องเป็นตะเสียบขนาด ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ครับเราเสร็จไว้อันนี้กำลังลวกผักหน่อย ลวกผักเนาะ อยู่กับ มื้อนี้ก็ พากัน บ่ถือว่าหยุดงานดอกเนาะ6 คนครับมื้อนี้เนาะ6 คน ยังบ่ได้เฮ็ดงานกลางวันเดี๋ยวกลางคืนได้ไปเฮ็ดเนาะ ครับผมก็อยู่นำกันกับทีมงานกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ กินก๋วยเตี๋ยวกัน ครับ เดี๋ยวต้องไปถามคนปรุงคนนั้นก่อนไปได้เป็นตาสุดยอดบ่
ยอดสุดยอด
เนาะ
แจ๋ว
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกเมนูนึงที่ผมเฮ็ดไว้เป็นเมนู ที่เฮ็ดตลอดครับทุกคนที่ติดตามผมอาจจะเห็นตลอด <laughs> ผมได้ตากไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับพามาเบิ่งกันตอนนี้ บรรยากาศข้างนอกครับ เมนูอะไรเป็นเมนูเดิมครับ วันก่อนรถช็อปมาพี่น้อง นี่ฮะ เห็ดเนื้อแห้งครับไว้ บ่าวสกลได้เห็ดเนื้อแห้งไว้ครับนี่ครับ เนื้อแดดเดียวพี่น้อง กลับบ้านนั้นได้ไปเห็ดขายอยู่ดอกเห็ดดุป่ะนี่ ซื้อเนื้อแห้งมาเห็ดเนื้อแดดเดียวครับ ครับ บรรยากาศอยู่ฟาร์มไก่คือเก่าครับตอนนี้ บรรยากาศอยู่ฟาร์มไก่ เริ่มตาพี่น้อง ครับ ก็ตอนนี้ สถานการณ์ อยู่ประเทศอิสราเอลก็ได้สงบลงแล้วเนาะสำหรับแรงงานไทยก็ คือเก่าครับพี่น้องทำงานลุยงานคือเก่าหาเงินคือเก่าครับผม ครับเชฟหนึ่งครับให้เห็นแต่ข้างหลังก็พอแล้ว ครับอยู่นี่จะมี2เชฟครับเชฟหนึ่งครับเชฟเก่งเนาะ2เชฟประชันกันอยู่ ถ้าพีเอสกันนี่ผมว่าเสมอกันครับ บ่มีใครแซ่บลื่นกันสูสีกันเลย ลวกเส้นแล้ว ลวกผักแล้วลวกเส้นแล้วก็เตรียมรสตัวเนาะแม่นบ่ที่หนึ่ง หลายๆท่านนะถามหาต้นทางพิษโลกครับ อยู่น้ำกันนะพี่น้องนะอยู่น้ำกันแต่ว่า หยุดงานบ่ตรงกัน มื้อนี้ต้นพิษโลกขึ้นไปเหตุงานเด้อพี่น้องเหตุงานครับ ผมบอกทุกคน หยุด คือหยุดบ่ตรงกันนะครับผมเนาะ ครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวยังไงดีไทยให้เบิ่งเรื่อยๆครับบรรยากาศมื้อนี้ กินก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำตกอยู่บ่มีน้ำตกอยู่บ่สิหนึ่ง มีน้ำตกเนาะอยู่นี่เนาะ ครับก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรเสียหนึ่งนะครับผม บ่าวอุบลครับผมเนาะประมาณนี้ครับผมแต่เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
ที่กินอยู่
ครับ ขั้นตอนต่อไปอันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวแท้ๆเลยปะ
อืม
แม่นเอาลวกเลยมา นำลงไป มาเด้อพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันก๋วยเตี๋ยวในต่างแดนแต่ว่าอยู่บ้านเขากะไปหานั่งกินในร้านแต่ว่าอยู่นี่อยู่อิสราเอลนี่ ถ้ายากยังเฮ็ดยังต้องเฮ็ดกินนะครับผมเนาะครับผม อยากกินเมนูอย่างต้องได้ลงมือเองครับ ก็เลยกลายเป็นมีเชฟหลายคน พ่อครัว นี่ก็เฮ็ดเพื่อไอ้ บ่าวต้นพิโลกนะครับผมเดี๋ยวเห็นแน่นอนครับมาคลิปนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งแน่นอน ตอนนี้กำลังเฮ็ดงานอยู่ เดี๋ยวลวกเส้นจักหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว ให้เสียหนึ่งถือแง่งมาทางผมนะโอเคเดี๋ยวผมจีล่าง ตะเกียง ลองไปถ่าเนาะ เขาจะเอาเส้นมาใส่นี่เนาะแต่ว่าขอล้างจักหน่อยก่อน ถ่ายให้เบิ่งทุกระเบียบพี่น้อง วิถีชีวิตแรงงานไทยเพื่อ คนที่กำลังสิบินมาเนี่ยคนที่กำลังศึกษา เกี่ยวกับวิธีการเป็นอยู่เป็นแบบใดครับผมเนาะอาชีพประมาณนี้ครับผมเนาะ คนไทยอยู่ใส่กะหักแพงแบ่งปันกันที่เก่าพี่น้องมีอย่างแบ่งปันกันกินที่เก่าครับผม แต่ว่าก็อาจจะมี บางท่านที่ได้ ไปตกอยู่ผู้เดียวก็มีเด้อพี่น้องเด้ออย่าคาดหวังว่าเขากลับเขามาใหม่นี่เขาสิไปพ้อแรงงานไทยบางเทื่อไปอยู่ผู้เดียวก็มีครับเพราะฉะนั้นเนาะ บางฟาร์มบางสวนที่เพิ่นรับคนงานแค่ผู้เดียวก็มีกันเนาะ ครับผมก็สิได้อธิบายให้พี่น้องฟังนำครับผมจากประสบการณ์จริงของบ่าวสกลจะ4 ปีแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้อ่ะบ่อะไรห้างได้หรือเปล่านี่ ใบเบิ่งยี่ใบมั้ยโอ้ยังแข็งอยู่ นิดหน่อยเนาะ ครับผมโอเค ไก่ได้แล้วพี่น้องเนาะไก่ได้แล้ววางทุกคนท้องห้องจ๊อกจ๊อกแล้วตอนนี้ <laughs> หิวเข่าครับผมเดินใน ติดตามไปเรื่อยนะครับ
กูเลิกแล้วดิ
เตียง ฮะ
แค่น้อยกูก็เลิกแล้ว
มาครับพี่น้องได้แล้ววันนี้
ไอ้มึงเลิก
เมนูก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
ได้เพิ่มไม่เลยหนึ่ง
จัดถ้วยไปถ้วยมันครับ
เพิ่มไม่หนึ่ง
ตอนนี้
โอ้ได้โอ้ได้โอ้ได้เนี่ย
โดนดักมาเนี่ยเมื่อยศของกูกูก็ยศไปแล้ว
ใช่ พูดเพราะๆหน่อย ตอนนี้กำลังนี่ครับบอกเดี๋ยวเขาบ่เอิ้นถ้วยหรอกนี่เขาเอิ้นอัน
กระมัง
กะละมังสักผ้าแล้วไอ้โอ้ยเชฟเก่งครับพี่น้อง
มันจะเลิกงานครับ
โอ้เจ๋ว
อ๋อ
โอ้ เขาบ่ได้
เลขาเลิกแล้ว
โอ้ย
อะไรก็ไม่ได้
เขาให้เลิก
อันนี้เตรียมไว้ให้
พี่เฮ็ดจังไหน
ต้นทางพี่โลกครับนี่เนาะถ้วยนี้ นี่เที่ยวถ้วยบายทุกคน
นี่ว่า
ครับผม
ก็ไม่ได้กันเลย สิหายังไงหาตอน
ต้นแบ่งมาแม่ให้หมดแล้วต้นนะ
หัวคาหัวยังเลยแม่
บอยบ่ได้มีฮอตคุณดอกหัวข้าวมันยังมี
หัวอันนี้ได้เห็นหมดนี่หัวเจ็ดสิบนี่ได้เห็นไหม
มาพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเพิ่นกำลัง ต่อแถวกันตัก น้ำก๋วยเตี๋ยว สูตร เชฟหนึ่งนะครับวันนี้เนาะ
ยายกินบ่ดิ
วันนี้เรามาเสียบนะญาติกิน
เออว่าเลยพี่
พริกพอกพริกผงน้ำตาลน้ำเตือนเอาออกมาลด เอามาเสิร์ฟกันไป กินน้ำกันมื้อนี้
เลี้ยงน้ำเลย
วางสกุลกินที่หลังก็ได้มื้อนี้ ไทย เป็นเมนูไทยอย่างเดียวพี่น้อง บรรยากาศ
ฮะ
นั่นละเจ้าประชันกันเลยสองเชฟนะเบิ่งดูพี่น้องเดี๋ยวเอาไปเทียบกันดูอันนี้เชฟของ เชฟเก่งครับชามนี้อันนี้เชฟหนึ่งครับพี่น้อง
อันนี้เนียนน้ำ
ของไผ่ง่ายกว่ากันพี่น้อง
เนียนน้ำบ่ได้เนียนตอน
บรรยากาศนี่นะครับเบิ่งวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลบรรยากาศแรงงานไทยน้ำกันอยู่ใส่กระหักกันพี่น้องโยบะ
ใช่ล่ะกระเทียมดอกกระเทียมปัดคืออะไรวะ
ขอเสียง FC พี่หนุ่มผมยาวด้วยนะครับโอ้ยผมงามอยู่ดีเรา เดี๋ยวผม
ครับ
บรรยากาศเนาะ
อยากลงเขาอยู่บ่
ปรุงเดี๋ยวอันนี้กินข้าวหมูคือหมูนี่อันนี้เป็นก๋วยจั๊บนี่เส้นรอดนี่
ละ
นั่นหรอ
แม่นครับพี่ ก๋วยจั๊บพี่
ซื้อมาบ่เส้นนี่
ซื้อมาครับ
รถช็อปบ่
รถช็อปมาละ
ห่วยซื้อหนึ่งรอบหน้าเอาหนีลงนี่เด้อ มันไม่เหมือนใครนะเป็นรอดๆนะคล้ายๆกินก๋วยจั๊บไหม
เฮ้ยนี่แหละก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด เจ๋ว เจ๋ว เอา ส้มเด้ส้มพริกพงพริกยังนี่ละตำไว้ละ นำ อ้าวรายการ โอ้โหชิ้นหนึ่งเจ็บท้องดิไม่ใช่ลายอะไรเด้น้ำส้มนะ
จะนอนบ่มีแหงจับไก่มีเที่ยวเข้าแต่ห้องน้ำเด้
เดี๋ยว
เน้น
เอาทั้งทึงไอ้ ล่างฮอดใส่ละอันพี่หญิงคือยังโบลงมาอยู่
หมดแล้ว
มาเรื่องของ เชฟหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ถ้วยนี้เพียงไอ้เบาต้นพี่โลกอันนี้ถ้วยเบาสกุลครับเบาสกุลอาจจะไปลวกมาม่าใส่จักน้อยไอ้ อย่าเพิ่งทอดปลั๊กเด้อไอ้กุ้งเดี๋ยวที่ลวกมาม่าอีกแค่ห่อหนึ่งใส่ โมโหหิวในต่างแดนพี่น้อง
ทอดพริกบนเนาะ
โอ้หมดเบียร์สองปองไปลายทางเลยวันนี้
ยอดเทว่านี่ปะ
มีถั่วดินพร้อมด้วยนะ
พักมีบ่พัก
มีถั่วดินพร้อมด้วย
ใส่ถั่วดินไหมโอ้ยอักไปกินคนเดียวได้ถั่วดินน่ะใช่ป่ะ
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วพี่น้องโอ้ยขอยัดได้กินข้าวนี่อยู่ครับ <laughs> ได้
ใส่เลย เอาอีกบ้างเฮ้ยใส่เออโอเคโอเค ว่าใส่ลายนะก็ยังมันสมนะ
เจ็บ เสียบไหลเมื่อไหล
แซ่บนะ ใส่ลายก็ยังมันสม
ฮะ เสียบเสียบเว้าความจริงมาแล้วเด้อเสียหนึ่งเราสิได้อันปรับปรุง เชฟเพิ่นน่ะ
ใส่น้ำตาล
โอ้เขาว่าบ่แซ่บแล้วเทื่อเดียวเลยแหละ เขาว่าบ่แซ่บแล้วเทื่อเดียวเลยแหละ
เอาบ่แซ่บก็ได้กินเทื่อเดียวบ่ทีหนึ่ง
เสียบ
เทื่อหน้าก็บ่กล้าเฮ็ดเด้บ่แม่นว่าเครียดเด้บ่กล้าเฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นว่าบ่แซ่บเนาะ
อันนี้แล้วแต่เด้อหมอกันอยากไปกินต่อเหรอ
เอานำ
แซ่บคือเก่าละ
อันนี้ทางนี่ท่าต้นทางก่อน
ไอ้เส้นเนื้ออยู่ดิ
กินก่อน
อยู่ข้างหลังเห็นไหม
โอ้ ทีหนึ่งขึ้นนักไอ้ สายชูเขาเลยวะ
เปรี้ยวหวาน
เจียวหวาน เจียว
ลวกกะหล่ำก่อนนะ
มัน บ่ครบ ถ้ามีพวกอัน ลูกซอกลูกชิ้นมาลอยคือสิขังเนาะ มาสัมภาษณ์พี่ดอกเว้ย เป็นไงพี่
ผักบุ้งผมมีลวกกะหล่ำ
รสชาติ
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
อะไรตัว
แซ่บอยู่เนาะ
ครับ เมื่อผม <laughs> ผมจะขอเอง แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่เนาะไอ้เอา กำลังวุ่นวายกันเลยตอนนี้
เอาไปแล้วนี่หว่า
เลือกที่
ไอ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นมาม่าลงไปลวกน้ำเด้อ
ได้ที่สุดของโลกเลย
เพิ่มอีกหน่อยก็ได้ผมเอาจังไหนอยู่กระดำเอาไข่จังไหนเอาจังไหน
ดีป่ะ เอาเลย
มาม่ากันพี่น้อง
ที่ไหนได้กะหล่ำเฮ้ย
เอามาม่าไปลวกใส่อีกจักห่อ
ตักไปเอา อันนี้เกลือดิ
โมโหหิวในต่างแดนพี่น้องมาม่า สองห่อไปเลย กินเรือยังว่าอิ่มครับตอนนี้
แล้ว แม่ก็ มันยังสิ
นี่ไอ้
อันนี้ เอาเลย
มันดุมาเลย
น้ำก้อน
ที่สอดตีก้อน
ซอสพริกมีแต่ซอสมะเขือเทศตัว
ที่อยู่ครับที่อยู่ดำ
มันเกลือเลยมัน
ฮะ
เกลือมันจาง
โอ้ยว่าเกลือ
ตาลเกลือ
ซอสพริก
โอ้ว่าจะตกใจหมดเลยคอย
ว่าเป็นเห็นขวดนึงเดี๋ยวมันมีซอสมะเขือเทศอยู่นะแต่ว่าก็ประมาณ2 เดือน
เฮ้ยนั่น
เอาว่าให้ลุงให้น้ำเนี่ย
เอา
ไม่ได้หั่นใส่แบบกระหล่ำไหม
แซ่บแล้ว
ตื่นแล้วกำลังบอกว่า
บอกว่าไอ้เลยเดี๋ยวผมเคลียร์เองโอเค
ว่าบุ้งเลย
เดี๋ยวผมจะลวกมาม่าครับบัดนี้ รอสมุนลวกมาม่าก่อน ตอนนี้เพิ่งกำลัง นั่นละซอสมะเขือเทศตัวน่ะ
เรื่องมันมีเลยว่า
เนี่ย
เอาแซ่บๆอยู่เออนี่
เอาประหยัดตังค์ไปแล้วพี่น้องเนาะ เห็นหน้าเราสกุลเขาละ ลวกกินมาม่าพี่น้อง เอากระหล่ำสีใช่ไหมครับ กระหล่ำพี่น้อง ลวกไว้
โอ้ยนั่นโอเคโป้
หัวชิโป้ หัวไชเท้าเหรอเนาะวันเขาเนาะ หัวไชเท้าหัวไชโป้อันเดียวกันหรอวะ
อ่ะต้นมา
พอดี มาครับพี่น้อง เดินทางมาแล้ว สวัสดีพี่น้องก่อนอันดับแรก นี่พี่เตรียมไว้หมดแล้ว เดี๋ยวจะปรุงกินเลยเพราะว่าน่าจะเพิ่มมาม่าอยู่คนละห่อเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับโอ้ยโทษ เอามาม่าอีกไหม เพราะน้ำที่จะใส่ห่อเดียว เพิ่งเลิกงานครับนี่แหละมีแต่คนถามหาครับบ่าวต้นพิโลกไปใส่บ่าวต้นพิโลกไปใส่ พักบ่พร้อมกันพี่น้องแล้วก็หยุดงานบ่พร้อมกันเนาะครับผม ใส่มาม่าไปเลย
อะไรอยู่ไก่
นี่ตักเลยน้ำซุปมา
30
30บ่
ปรุงเลย
4 3 5
ขอเสียงไอ FC บ่าวต้นพิโลกนะครับโอ้ผมจักสีคอมเมนต์จังเลยถามหาแต่บ่าวต้นพิโลกเว้ย ยังรอให้เก่าครับผมยังรอให้เก่า <laughs> นำเอาตักเลยสุดท้ายพี่จะเคลียร์หม้อแล้วด้วยนะ ตักเลย เคลียร์หม้อแล้ว ครับก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวผมเอาเส้นมาม่าหน่อยนิดนึง ตอนนี้กำลังมองหาไอ้ ช้อนหมดบ่นี่ครับ มีบ่มีซ้อนเดียวบ่ทั้งน่ะ
หลายอยู่
มีบ่ซ้อน พี่ว่าอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยว อ๋อไหลอ่ะพี่ไหลแล้วเดี๋ยวผมเคลียร์ในตู้ เดี๋ยว ช้อนไม่มีเลย อ่ะเดี๋ยวบางสกุล ไอ เบื้องเส้นนี่ก็ไอผักนี่ก็ลวกไว้รอนี่ ผัก
ไอ้พวกนี้กระหล่ำอ่ะ
เออนี่เอาใส่อีก บรรยากาศเนาะ บรรยากาศนี่ ก๋วยเตี๋ยวเมนูเด็ด แทบบ่แทบกันคุณเด้ออัน เชฟหนึ่งเด้อมันนี่เด้อพี่น้องเด้อ ปรุงเลย บ่เผ็ดบ่ ล้างเผ็ดเลยนะ พี่น้องวันนี้ เอาสกุลจีนโมโหหิวในต่างแดนให้เบิ่งแล้วพี่น้องปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันวันนี้สัมภาษณ์เชฟกับเชฟก่อนไปได้ รสชาติผ่านบ่ หนึ่งโปพี่น้องทางนี้เด้ ไปได้โอ้มันนี่ก๋วยเตี๋ยวรอด
แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
ในการ ครับผมโอ้ยเอานี่ละเชฟหนึ่งอย่างนี้ดิดีใจเนี่ย ถามว่าบ่แซ่บนี่บ่กล้าเห็ดดิมื้อหน้ายันหมูบ่กล้ากินน้ำ
วนมา
แล้ว
เนาะ อันนี้ยังบ่ชิม ให้เห็น FC เพิ่นดูโอ้ยเพิ่นถามหาอะไรอยากเห็นหน้าบ่าวต้นอยู่เพิ่นคอมเมนต์มา ก็เลิกงานบ่พร้อมกันครับว่ะ บ่มีลูกชิ้นเนาะขาดลูกชิ้นเนาะ บ่เป็นหยังบ่มีลูกชิ้น
แซ่บครับ
คุณยกโป๊ะไปทางคุณเจ้าของเห็ด
ไอ้แซ่บอีหลี
โอ้ไปรีอยู่ข้างเสาเอ้าเอาไหลอย่าห่างบัตรนี่บ่าวสกุลสุดท้ายแล้วบ่าวสกุลสีน้ำเลยครับบัตรนี่ สิกินนั่นละว่าง่ายซะ ขออนุญาต ตั้งกล้องไว้นิดนึงครับเนาะ ตั้งกล้องก่อน อึ๊บ โอเคครับ ทักก่อนพี่น้องทักก่อน ซ้ำนี้คือสิโปโพครับลวกคอนเทนต์มาม่าใส่ นี่ น้ำชิ้นมาม่าใส่อีก ก๋วยเตี๋ยวสูตร บ้านๆพี่น้อง เชฟนึง อยู่โอ้ผมพูดแล้วเพิ่นอยู่อัน ไออุบลราชธานีด้วยครับถ้าใครเบิ่งคลิปนี้อยากเห็ดตามกะลองเห็ดได้ครับผม แซ่บแน่นอนครับผมเป็นเมนูในต่างแดน
มีคติจำใจบ่ การกินเว้นในจอย
แม่นบ่
การกินเว้นในจอย
อีหลีน่ะ กูเสียเว้ยมึงกินเป็นกล้วยจ่อย
การกินบ่ทำให้ผอมนะ
เออ
แต่บ่กินคือผอมนะ เข้าใจป่ะ
แม่นบ่
อันนั้นเสียง
แม่น การกินเว้นในจอยนะ
เชฟเก่งนะครับเสียงเชฟเก่งมันเล่ามาเมื่อกี้เนี่ยการกินเวทจ้อยเนาะ แม่นความเราหนูเทียงเราคงกันได้ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตปรุงกันนะครับพี่น้อง ปรุงตามใจฉัน หอมเจียวลงไป หอมเจียว พริกผงนี่ใส่ลายไปได้พี่น้อง ใส่ลายมันจะเผ็ดลายคือว่านะ
เพชรดีวะ
โอ้ ใส่ลายเผ็ดอีดีด้วยครับบ่ได้ว่าเล่นเผ็ดอีดี น้ำตาลซะหน่อย น้ำตาลแล้ว เดี๋ยวอะไร ตาล น้ำส้มสายชู น้องชูเราไปไหนนี่ไงน้องชูเราอุ้ยอันนี้น้ำมันพืชน้ำส้มสายชูใส่เหรอ เห็นปะ
เบ็ดยืด
น้ำส้มสายชูครับ ใส่ลายก็ส้มลายพี่น้องไม่ใส่ลายหรอกใส่พอมี รสชาติ ตึ๊บโอเค มา เรียบร้อยครับ สุดท้ายพี่น้องสุดท้ายกินที่หลังหมู ฮะ พอนั่งตรงนี้แล้ววะ อึ๊บโอ้ยคือเตียวหลอดใช่ไหมเป็นไงเนาะไปจับหลอดไหม
สิบเบิ้งสิบเบิ้งพี่สิบเบิ้ง
ในการ
เป็ดแปรตาย
เงินวะ
ของแท้เนาะ
ครับ วันนี้ถึงที่บ่าวสกุลอาชีพว่าอะไรห้างพี่น้องขออนุญาตดื่มยังหน่อยกันกินกันพี่น้อง หิวกันครับ ตื่นมากัน เห็นผมปะไอพี่เองเห็นฮอตหน้าปะพี่เองเห็นปะเห็นหัวเห็นยังปะ ถ้าเป็นยักษ์ขึ้น
เห็นอยู่
เห็นอยู่เนาะ ครับนี่ครับผม
ของแท้ของแท้ เป็น
อันนี้บ่คือหมูดีวะ
กินหอมพี่กุ้ง
ใส่ฮอต
นั่งอยู่
เรียนกล้องมันกว้างดิ ไว้ละหันไปอีก มาเลยครับพี่น้องเริ่มบัดเนี่ย เราทุกคนขออนุญาต ลุยกันบัดเนี่ย
เจ้าผ้ากินมุ้งไม่ติงครับ จับไร
ได้กันได้กัน สุดยอด ทีเรื่อง ผมให้2โป้เด้อ2โป้ไปเลย ให้4โป้ไว้เอา2โป้พอแล้ว
มันมีแค่สองโป้ละ
แมน เอาคำใหญ่พี่น้อง
พอ สี่โป้แล้วตื่นแล้ว
อากาศพี่น้อง
อ๋อ แบบบอกเผ็ดไหม
ได้การครับ ขออนุญาตปิดคลิปอยู่อะ ครับ ครับคลิปนี้ เชฟหนึ่งครับผมเห็นก๋วยเตี๋ยวเนาะของผมหลายๆคนก็ว่าโอเคเนาะผ่านท่านครับ ให้การันตีเท่านึงผ่านปะ
ฝีมือพี่
หนูโป้ให้ครับ
สุดยอดเลย
ครับ สำหรับกินนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูครับผมก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะครับผม ครับแซ่บคือเก่า ครับโอเคบ่าวสกลสีขอลาไปก่อน ก็ขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวสกลที่เก่าครับผมเนาะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนครับสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ่ว่าเชฟเก่งหรือว่าเชฟหนึ่งเทียนยังให้กินรอติดตามผมบ่าวสกลคนสว่างนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยว สวัสดีพี่น้องเนี่ยลาเลยดิ บ๊ายบายไหมเนาะ